เราก็ไปหาที่ร้านก็ได้กันนะวันนั้นนะ
ใช่
อ่ะ
กา
แนะนำตัวสักนิดเลย
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
สวัสดีทุกๆคนนะครับอ่าผมเล็กบุรพา
ครับ
ครับ
ผมบีบังจับไม้
<laughs> กาหลายๆคนก็เคยเอ็นคลิปมั่งแล้วแล้วนะ
ครับ
กางานมัสยิดก็ไปไล่ทีแล้วกัน
อ่า
กา กากาอย่างเดียว
กะ
<laughs> ขึ้นพูดไม่ทุกหมู่คนมากเร่ง
ในกอเสียง เอฟ ซี เล็กบุรพาน้อยครับ โอ้ตายโอ้
ไม่เต่าไรนะ
ไม่รู้มีใคร เอฟ ซี พี่บังบังไม้ดิ
ไม่เต่าไรนะ
ในก็เสียงพี่บังจับไม้ดีครับบางเล็กเขาว่าอยู่ตรงกลางฮิตวาแลไม่ก็เห็นว่าเราสองคน เขาเพิ่มไฟไม่รู้กี่สิบดวงแล้ว อ่าเรา คุยรอน้องบีมก็ได้
อ๋อน้องบิมแต่งตัวอยู่ เดี๋ยว
ถูกใจ
เรื่อยๆได้
ถ่ายคลิปไอ้เมมกันด้วยโบซู
กา
ครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
พ่อแม่พี่น้องชาวบ้านแหลมนะครับที่
อ่า
ให้โอกาส
ครับ
มารู้นี่
จังวะ
อย่า
อืม
อย่าเงาะดินี่
เออได้ได้
เอ่ อ Nama apa dek?
อ่า
Nama apa?
นโมปอ ชื่ออะไรครับ
ชื่อน้องบีมค่ะ
ชื่อน้องบีมอ๋อ
ชื่อน้องบีม
Ada berita
แปลว่าอะไรวะ
มีมีแฟนนะแม่น้องมีเด็กนะแม่
อ๋อมีแฟนแล้วไหมวะ
ไม่มีที่ค่ะ
ไม่มีที่นะ
ไม่มีทิ้ง
ลินลาที่ <laughs> น้องลินลานะ
ค่ะ
อ่าทำเมียว่าได้ไหมหยิบได้นะ
อ๋อ อ๋ออ๋อ อืม อ่ะวันนี้ครับนี่อีกหนึ่งคนที่ขึ้นมานะครับนั่นก็คือน้องบีมข้าวหลามนะครับน้องบีมพอจะบอกให้เราทราบได้ไหมครับว่า
<laughs> ถ่ายรูปนี่
อยู่อยู่ในวงการที่ขายจริงๆแล้วเนี่ยชื่อชื่อร้านของป้านี่เรารู้จักมานานแล้วใช่ไหมครับคือ เอาจริงเหรอ
เอาจริงไหม
เอาตัวรับปีบังเหมือนกันได้ก็ได้ เมีย เมียบังแลกันถ่ายวิดีโอไว้เยอะๆนะ
นี่ เมียส่งมาว่ามึงอย่ามาเดี๋ยวลงเวทีมึงตายวะ ก็ยกก็ยก
น้องบีมพอจะบอกได้ไหมครับ ฝั่งใต้รู้เรื่องใช่ไหม
ฟังรู้เรื่อง
อืมหน้าตาหน้าตามันคนภาคกลางเลยพอดีบังจะบอกบังเกิดภาคกลาง บังเป็นคนกรุงเทพ
กรุงเทพคนกรุงเทพเลย
ตอนตอนนี้น้องบีมน้องบีมพอจะบอกได้ไหมครับว่าเรียนอยู่ชั้นไหนแล้ว
มหกค่ะ
เรียนม หกแล้วครับ
ใช่
อยู่โรงเรียนอะไรครับ
อยู่ฮิดายาค่ะ
ที่ไหนนะครับ
กระบี่ค่ะ
กระบี่ครับ มีใครมาจากกระบี่ไหมครับ วันนี้มากับใครบ้างครับ
มากับพี่สาวแล้วก็พ่อค่ะ
เฮ้ยผีเศร้าก็ช่วยนะ
เอาเอาเอา
ผีเศร้าก็ช่วยหมากันนิดกว่านี้ผีเศร้าใช่ไหม
คันนี้เราจันจี อืมพี่เจ้ามากัน
เออผีเศร้าช่วยอยู่เหมือนกับน้องบีมเลย
พี่เจ้า อืม
ไปตาไปไปจีบผีเศร้าละ
นี่ยิกต่างอ้อมยิกต่างอ้อม
ไปตาไปจีบผีเศร้าเลย
ยิกต่างอ้อม
ผีเศร้าก็ช่วยกัน
บางเล็กมีได้จะถามเลยไหม
ไม่มีอะไรจะทำเดี๋ยวก็เช็ดตามเองครับ